สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่แพนด้าทุกคนนะคะ มาทักทายกันหน่อยค่ะ นี่ ดูเห็นแพนด้าไหมคะทุกคนเห็นด้ากับหิมะไหมอันนี้เจ้าซันต้า อ่ะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ด้าทักทายแม่แม่ FC หน่อยนะ แพนด้า อ่ะแพนด้าสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ลูกเดี๋ยวค่อยนอนเดี๋ยวค่อยนอนนะนี่แม่แม่ดูพี่ด้ากับพี่ม้าเขารักกันนะ เนาะ ไม่ทะเลาะกันนะลูกเนาะเนาะ เนาะ พี่ด้ากับพี่ม้ารักกันค่ะทุกคนน้องไม่รักกันเหมือนพี่ด้ากับพี่ม้าเลยแพนด้ารักพี่ม้าไหมลูกฮะ ด้า รักครับ อ่ะแม่ถาม มีหมาเดินมาค่ะทุกคนนางมองหมา เลยไม่คุยกับแม่เลย แพนด้ารักพี่ม้าไหม ฮะ รักพูดดังๆที่ลูกรักไหม รักปะ จุ๊บพี่ม้าจุ๊บพี่ด้าดิลูก จุ๊บกันจุ๊บกันให้น้องดูสินี่เป็นพี่น้องกันต้องรักกันใช่ไหมลูกเนาะเนาะ เออพี่น้องกันเขาต้องรักกันไอ้น้องมันเนี่ยโอ้โหทุกคนนี่มาดูแมกนัม แมกนัมแมกนัมต้องใส่เสื้อนะคะทุกคนแบบ โอ้โหจะบอกว่า ไม่มีดีแล้วค่ะโดนก๋วยจั๊บจิกจิกเหมือนไก่เลยค่ะทุกคน จิกขนเต็มปากเลยค่ะบางทีแม่ไม่อยู่ไงคะเพื่อนๆก็เลยทุกคนดูสิ ไม่มีดีเลยค่ะถึงว่าก๋วยแมกนัมมันถึงอยากออกนอกบ้านไงคะทุกคนอยู่ในบ้านเดินผ่านกันไม่ได้เลย เพื่อนๆแนะนำบอกว่าให้เอาหูถูกันแม่ก็ลองเอาหูถูกันแล้วเผื่อจะรักกันขึ้นค่ะทุกคน ผ่านกันมันก็ยังจะงับกันเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เหมือนมันเขาเรียกอะไรคะทุกคนมันเหมือนเห็นเงาตัวเองหรือเปล่าคะใช่ไหมทุกคน งงเหมือนกันนะคะเมื่อก่อนพี่ด้ากับพี่ม้าเขาก็ไม่ค่อยถูกกันนะคะทุกคนก็เคยทะเลาะกันอยู่แต่ตอนนี้เขาก็ไม่อะไรนะคะทุกคนแต่ก็มีบ้างบางที ตบๆกันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ นอนด้วยกันได้ ใกล้กันได้เพราะว่าพี่ม้านางยอมพี่ด้าไงคะทุกคนพี่ม้าเนี่ยเขาจะยอมถ้าพี่ด้าตั้งท่าจะตบพี่ม้าจะเสียงจะเรียกแม่แล้วก็ เสียงใหญ่เลยค่ะพี่ม้านี่นี่นี่ <laughs> เจ้าแสบตัวแสบ พี่ด้า ด้า เออพี่ด้ารักพี่ม้านะลูกเนาะเนาะ พี่น้องกันมีสองคนเนี่ยเนาะเนาะ ท้องเดียวกันเหลือสองคนเราต้องรักกันนะลูกเนาะเนาะ เออขนาดแมกนัมกับก๋วยจั๊บก็ท้องเดียวกันนะคะเพื่อนๆก็เหลือกันแค่สองคนนะคะ มันไม่รักกันเลยค่ะ ก็จะ แมวที่นี่จะมีทั้งหมด6คนใช่ไหมคะเพื่อนๆน้องอลิซานต้าก็ท้องเดียวกันค่ะแต่รักกันนะคะอลิซานต้า ซานต้าก็จะยอมน้องอลิสค่ะก็จะรักกันแต่เล่นกันน่ะเล่นกันอะไรกันไม่ค่อยทะเลาะกันค่ะไม่ โดยมากจะเล่นกันแรงๆค่ะอลิสกับซานต้า แม็กนัมกับก๋วยจั๊บ พี่น้องท้องเดียวกันไม่รักกันเลยค่ะเพื่อนๆส่วนพี่แพนด้ากับพี่หิมะค่ะเขาก็เป็นพี่น้องท้องเดียวกันเขาเคยทะเลาะกันค่ะแต่เขาก็ไม่ถึงกับขนาดแม็กนัมกับก๋วยจั๊บเลยค่ะทุกคนมันเอากันจนเลือดตกยางออกเลยค่ะทุกคน เพราะแพนด้ารักกันนะลูกเนาะเนาะ ด้า ด้า รักกันนะครับเนาะ เนาะ รักกัน ด้ากับหิมะรักกันพี่ม้านี่ไม่หือไม่อือเลยนะคะทุกคน <laughs> พี่ม้านี่ค่ะยิ่งกว่าน้องอลิสแมวใบ้ค่ะพี่ม้าเนี่ย ว้ายแต่เวลาเสียงดังนี่ค่ะทุกคนเวลาเขาโดน น้องจะตีกันเนี่ยว้ายฟ้องแม่เลยค่ะทุกคนเสียงดังเลย เสียงใครกับใครหยุดเลยนะหยุดเลยนะ หยุดเลยนะ หยุดเลยนอนทะเลาะกันนะลูกนะ อย่าทะเลาะกันนะครับนะ สวัสดีแม่แม่ดิอ่ะเรียกแม่แม่ดิแม่แม่ แม่แม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ง่วงเต็มที่เลยค่ะทุกคนเอาบอกฝันดีก่อนเร็วอ่ะฝันดีครับ ฝันดีครับสิลูก ฝันดีครับ ด้า ด้าครับ <laughs> นางง่วงนอนนะคะทุกคน <laughs> แม่ก็ไม่ค่อยได้ นี่แหละค่ะบางทีก็พี่ด้าไม่นอนพี่ด้าก็วิ่งไม่ให้แม่จับไม่ให้แม่ถ่ายเลยค่ะทุกคน อ่ะไปแล้วไปแล้วอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายเหมือนพอบอกไปแล้วบ๊ายบายฝันดีนะครับ ครับ ฝันดีนะคะแม่แม่ไปแล้วค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพนด้ากับน้องๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ